สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับ เมื่อนี้นะครับ เออ มีเรื่องมาบอกนะครับมันเก่าเดี๋ยวนะครับ วันที่สิบห้านี้อย่าลืมเพลงเอ่อนะครับเศร้าบอกไก่แน่นะครับ โดย ขอเปลี่ยนคนห้องใหม่นะครับ ถ้า เดี๋ยวผมจะเลือกคนร้องใหม่เพราะว่า บางทีละผม เอาตรงๆเด้อ ผมเลยมันหนีออกจากค่าย มันทำนิสัยไม่ดีผมไม่ชอบนะครับ ดีก็ดีดีไปผมก็ดีนำ แต่ว่าซัวมากผมซัวกลับ เข้าใจนะ ผมบอกเลยว่าคิดละ นะครับพฤติกรรมที่ไม่น่าเอาเยี่ยงอย่างนะครับ ผมไล่ออกแล้วนะครับ ผมก็บ่มักเลยคนแบบนี้นะครับไอ้ไอ้นินจาก็เหมือนกันนะครับ ผมบ่บอกว่าสาเหตุเริ่มจากอะไรนะครับแต่ผมบ่มักนิสัยมัน นะครับ เป็นว่าพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับผมจะบอกว่าผมไล่บอกสองคนนั้นออกจากค่ายนะครับ จากค่ายเพลงของผมนะครับ ผมจะหานักร้องคนใหม่นะครับ เพราะว่า พฤติกรรม ไม่น่าเอาเยี่ยงอย่างนะครับ ผมไม่ชอบ ดีมาผมดีกลับ ไม่ดีผมก็ไม่ดีกลับ ผมไม่ชอบคนแบบนี้ผมเป็นคนทำจริงพูดจริงครับ ครับวันนี้ก็มาอาชีพพี่น้องนะครับวันนี้ไม่มีคลิปลงนะครับ พอดีมันหนาวฝนตกเลยออกไปข้างนอกนะครับเลยมาอัดประมาณกี่ทุ่มเลย สี่ทุ่มนะครับ สี่ทุ่มแล้วพี่น้อง นะครับ เอาเป็นว่าผมให้ธีระออกจากค่ายนะครับ นะครับ คำผมบอกไป กะมันก็ว่าได้มีประโยชน์ผมเลยบอกว่าพฤติกรรมมันเนื่องมาจากอะไรนะครับ ผมก็เลยไล่มาออกจากค่าย เพลงของผมนะครับ ขอจะเรื่องเดียวๆนะครับอ่ะเพลงนี้นะครับสิบห้าตุลาคม นะครับ สิบห้าตุลาผมกะต้อง ขอโทษนะครับผมจะเลื่อนไปเป็นวันที่ ยี่สิบนะครับ ยี่สิบตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อย สิบสามนะครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับผมจะเลื่อนเพลงนะครับไปวันที่ยี่สิบนะครับ ฟังนะครับวันที่ยี่สิบนะครับ นะครับตรงๆเลยนะครับ ครับผมนั่งอยู่ร้านค้าผมแล้วครับ ครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเฮานะครับขอบคุณครับ